สวัสดีครับน้องๆทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆคนเลยกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับผมในวันนี้เพลินต้องบอกงี้ก่อนว่าเป็นช่วงที่เราอยู่ในสถานการณ์ของการรักษาและก็การกักบริเวณกันเนาะเป็น work from home ในช่วงของโควิดกำลังระบาดโควิด -19 เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมและน้องๆที่น่ารักทุกคนในแฟนคลับของ Thetonhero นะครับผมอย่าลืมดูแลสุขภาพป้องกันและสวมใส่แมสด้วย และล้างมือกินร้อนช้อนกลางกันด้วยนะครับผมส่วนเนื้อหาของโควิดนั้นนะครับลองไปหาได้ในโควิด101นะครับผมซึ่งเขาจะบอกเลยว่าไวรัสพวกนี้มันเป็นอะไรบ้าง มันมาจากคำว่าอะไรโคโรนาไวรัสอะไรต่างๆนะครับผมทั้งนี้วันนี้พี่ต้นได้จั่วหัวไปแล้ว เรามีผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมได้ส่งผลิตภัณฑ์และมอบผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้นะครับผมให้พี่ต้นได้รีวิวให้น้องๆและท่านผู้ชมได้รับชมกัน เดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตเปิดก่อนผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ก็คือนี่ครับผม ใครเคยเห็นบ้างนี่เห็นไหมครับนะครับผมซึ่งมาและเป็นเจ้าของนี่ครับ เป็นเจ้าของ นี่เป็นเจ้าของนี่ครับอุ้ยไม่น่าจะเห็นนะครับนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเป็นเจ้าของเพจชื่อดังนะครับผมซื้อขายปลีกส่ง Hasbro นะครับผมหรือที่เรารู้จักกันในนามของพี่โอเล่นั่นเองนะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะวันนี้จะมาแนะนำก่อนว่าที่พี่เขาให้มาหรือผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ให้มามีอะไรบ้างที่สำคัญเลยนะพี่โอเล่เองเนี่ยมีหน้าร้านนะครับผมอยู่ที่เกษตรนวมินทร์ช่วงของลาดพร้าวนะครับผมแล้วก็สามารถสั่งสินค้าดีๆได้เลยทางออนไลน์เดี๋ยวพี่ต้นจะแชร์ให้ และที่สำคัญเขาก็มีรีวิวในส่วนของของเล่นในช่อง YouTube ที่ชื่อว่าช่องเคียร์ทอยด้วยเหมือนกัน คราวนี้พี่เขาให้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ ตัวที่ 1 เป็นนี่ครับผมอยากอวดมากเลยช่วงนี้นะครับ โปรแกรมตัดต่อก็ค่อนข้างมีน้อย แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมคอมพิวเตอร์ของพี่เบ๋กับของพี่ต้นก็เปลี่ยนใหม่นะครับ โปรแกรมมันอาจจะช้านิดนึงนะครับ แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายคลิปวิดีโอดีๆมาให้ดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็น Cosmic นี่ Cosmic นะครับ Cosmic Ghost Rider แบบนี้เลยนะครับผม <laughs> นะเดี๋ยวพี่ต้นลองหมุนให้ดูดีกว่า ให้หมุนให้น้องๆและท่านผู้ชมดูกันก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นกันง่ายๆ นี่คือ Cosmic Ghost Rider นะครับผม คือสวยมากพี่ต้นคืออยากได้มากๆเลย แล้วก็พี่ต้นเองก็ได้มีโอกาสจริงๆ ก็คือทางสยามพารากอนเองเนี่ยก็ส่งมาบอกว่าเฮ้ยอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์หน่อย พี่ต้นเองก็ด้วยความอยากจะช่วยทุกๆคนในการประชาสัมพันธ์สินค้าดีๆ ก็เลยประชาสัมพันธ์ตัวนี้ให้นะครับผมเป็น Cosmic Ghost Rider นะครับผม ทางพี่โอเล่เองก็ส่งสินค้าแบบนี้มาให้พี่ต้นได้รีวิวให้น้องๆและท่านผู้ชมได้รับชมกันเลย รอติดตามได้เลยว่าจะเป็นวันไหนนะ Cosmic Ghost Rider ผู้ต่อกรกับ Galactus แน่อีกตัวหนึ่งที่พี่ต้นบอกเลยว่าพี่ต้นเป็นสายเขาเรียกว่าสายมอเตอร์ไซค์เลยนี่ครับนี่เห็นไหมครับ Unbreakable นะครับผม The Unbreakable Squirrel Girl นะครับ Squirrel แปลว่าอะไรก็แปลว่ากระรอกนะกระรอกสาวนะครับผม อันนี้ใครพอรู้จักบ้างว่ามาจากภาพยนตร์หรือ comics เรื่องอะไร เดี๋ยวพี่ต้นจะไปศึกษาข้อมูลมาก่อน เพื่อจะเอามารีวิวให้น้องๆและท่านผู้ชมได้รับชมกัน แต่ประเด็นคือตัวนี้ครับสวยมากที่พี่ต้นชอบเลยคือนี่ให้นี่มากระรอกจ้า3ตัว และนี่ครับ ตัวรถเนี่ยพี่ต้นคิดว่าน่าจะคล้ายๆกับ Deadpool นู่น พี่ต้นมีรถ Deadpool อยู่ตรงนู้นเห็นไหมนะครับรถแดงๆเห็นไหมครับนั่นน่ะนะครับใครยังไม่ได้ชมคลิปก็ลองดูได้ที่ลิงก์นะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ให้เหมือนกันนะครับ และสุดท้ายบอกกันตรงๆตรงนี้เลยนะครับ บอกกันตรงๆตรงว่าบอกกันตรงๆตรงนี้เลยว่าจั่วหัวกันเลยว่า นี่คือจุดเริ่มต้นหรือเปล่าของการสะสม Overwatch นะครับผม คือพี่โอเล่เนี่ยครับหรือร้านซื้อขายปลีกส่ง Hasbro เนี่ยส่งสินค้าตัวนี้มาให้เป็น Collection Special คือ San Diego Comic Con ปี 2019 เป็นตัวนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ 5 4 3 2 ไปดูกันเลยครับ ตัวนี้ใครรู้จักบ้าง Overwatch Ultimatus นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Reinhardt นะครับผมเป็นชาวเยอรมัน เป็นสายแท้งถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะ พี่ต้นจำได้ว่าเขาเป็นหนึ่งใน Overwatch รุ่นแรกๆนะครับ Overwatch รุ่นแรกๆเนี่ยมันจะมี 5 ตัว พี่ต้นชอบสุดคือแจ็คมอริสันและอีกคนหนึ่งก็คือที่เป็นสาย sniper อ่ะเป็นชาวอียิปต์อ่ะใครจำชื่อได้มั่งเป็นผู้หญิงหรือเปล่าไม่รู้นะ ชื่อเอเลนาหรือเปล่านะพี่ต้นจำไม่ผิด แต่ตัวนี้เนี่ยพี่ต้นจำได้ว่าเป็นสายแท้งก็คือชาวเยอรมันเป็นนายทหารหน่วยกล้าตายแรกๆเลย แล้วก็จะมีคนนึงถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นสวีเดนหรืออะไรเนี่ยแหละ เป็นคล้ายๆคนแคระนิดนึงคล้ายๆแบบ เผ่าคนแคระนั่นก็เท่เหมือนกันแต่ตอนนี้ยังไม่ออกของเล่นเนาะตัวนี้เป็น San Diego Comic Con ก็คือมันจะเป็นลายทหารแบบนี้นี่ แล้วก็จะมีหน้าอกเป็นลายนี่ธงชาติเยอรมันเลย แล้วก็ตัวหน้าคือสวยมากนะครับผมวันนี้เอามาเปิดให้ดูก่อนเลยโจหัวให้ดูก่อนเลยว่าพี่โอเล่ส่งอะไรมาให้บ้างนะครับผมคราวนี้นี่ให้ดูใกล้ๆเห็นไหมครับ หน้าสวยไหมใครอยากให้พี่ต้นสะสม ใครอยากให้พี่ต้นรีวิว ใครอยากให้พี่ต้นรีวิวตัวอื่นลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยเผื่อพี่โอเล่เขาจะใจดี ส่งผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้มาให้พี่ต้นรีวิวให้กับน้องๆและแฟนคลับและท่านผู้ชมได้ติดตามดูกันแล้วก็ได้ติดตามไปซื้อกันที่ร้านของพี่โอเล่เลยนะครับผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะครับผมใครรักกันชอบกันอยากดูตัวไหนอยากจั่วตัวไหนให้พี่ต้นได้เปิดคลิปรีวิวก่อนมาเลยครับผมรีบบอกกันเลยนะครับผมสิ่งสำคัญเลยที่ไม่ควรพลาดเลยนะครับอย่าลืมไปกดติดตามเพจนี้เลยนะครับซื้อขาย Hasbro นะครับผมคือซื้อขายสินค้าปลีกส่ง Hasbro นะครับหรือพี่โอเร่นะครับผมพี่ต้นจะแชร์ลิงก์ไว้ให้นะไปแล้วแหละรักทุกคนเสมอดูแลสุขภาพป้องกันโควิดกันด้วยนะครับบ๊ายบาย